กับหลายคนใช้ Oppo pad ตัวนี้ Oppo pad 3 นะครับ ตัว Matte Display Edition นะครับ หลายคนก็ทราบกันดีนะครับ แถมสายชาร์จมาให้แต่หลายคนอาจจะไม่ต้องการใช้งานนะครับ ต้องการใช้สายที่ตัวเองอยากจะเลือกซื้อมาเช่นตัว ugreen นะครับ มีหน้าจอแสดงผลวัตต์โวลต์แอมป์ที่ตัวปลายสายนะครับ C to C นะครับแล้วก็ใช้ power bank อยู่แล้วนะครับเช่นตัวนี้ตัว Xiaomi hyper charge นะครับ power bank เดี๋ยวเราลองชาร์จดูขึ้นโปรโตคอลตัว Super Vooc หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ สักครู่นะครับ นะครับ ก็ขึ้น Super Vooc นะครับ ตามปกตินะครับ นะครับ ก็วัตต์โวลต์แอมป์ตัวเลขนะครับ โปรโตคอลก็เป็น PD PPS นะครับ ก็ขึ้น Super Vooc นะครับ Fast Charge Protocol นะครับ ก็เป็นตัวเลือกนะครับเผื่อบางคนไม่ได้อยากซื้อตัวอะแดปเตอร์มาใช้งาน แล้วก็ต้องการใช้สายที่ตัวเองมีอยู่แล้วหรือว่าต้องการหาสายที่บอกวัตต์โวลต์แอมป์ตัว ugreen ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ใช้ได้กับตัว Oppo pad นะครับ นะครับ ตัวสายของ ugreen นะครับ power bank ของ Xiaomi นะครับ Oppo pad 3 นะครับ